ณิชาหวานไม่แผ่วปล่อยรูปที่ไม่เคยได้เห็นอวยพรวันเกิดโตโน่ย่างเข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า เต็มแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาวๆ โตโน่ภาคิน ซึ่งในทุกๆปีหวานใจสาวณิชาณัฐนิชา ก็มักจะมีภาพน่ารักน่ารักออกมาโพสต์อวยพรวันเกิด และปีนี้ก็ไม่พลาด เพราะในวันคล้ายวันเกิดของโตโน่ก็นำภาพที่ไม่มีใครได้เห็นมาโพสต์อวยพรหวานฉ่ำโดยในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโตโน่สาวณิชาได้โพสต์ภาพแบบ combo set มีทั้งหวานทั้งน่ารักลงในอินสตาแกรมแอดนิชาพร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday สามสิบห้า แล้ว Just be yourself no need nothing else ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนๆที่แห่เข้ามากดไลค์แจกหัวใจและแซวความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่กันยกใหญ่ และขอภาพที่ไม่เคยโพสต์แบบนี้อีกเยอะๆ ขอขอบคุณภาพณิชาโตโน่ภาคิน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ